เรื่องผีปอบ สายเลือดที่ไม่อาจหลบหนี ก้อง ภูมิ และอิง นักสารคดีออนไลน์สยองขวัญ เดินทางมาหมู่บ้านหนองคีรี หมู่บ้านห่างไกลในภาคอีสาน เพื่อถ่ายทำเรื่องผีปอบ ตามคำเล่าลือว่ามีเหตุการณ์คนตายประหลาดติดต่อกันสามราย คืนแรกที่มาถึง ผู้ใหญ่บ้านเตือนว่า อย่าออกจากบ้านหลังสามทุ่ม ชาวบ้านมองทั้งสามคนด้วยสายตาหวาดระแวง อิงได้ยินเสียงกระซิบว่า กลับไปก่อนจะสาย กลางดึกทุกคนตื่นเพราะเสียงกุกกักบนหลังคา และมีเงาดำไต่ลงมาตรงหน้าต่าง เร็วผิดมนุษย์ ก่อนเงานั้นจะคลานเข้ามา ผู้ใหญ่บ้านมาทุบประตู ตะโกน อย่ามองตา มันกำลังหาเหยื่อ คืนนี้คือเพียงจุดเริ่มต้น ผู้ใหญ่บ้านเล่าเรื่องเมื่อ สามสิบ ปีก่อน มีหมอผีชื่อหมอคำรณ เขาเลี้ยงปอบเชื้อสายไว้ในตระกูล คืนหนึ่งปอบหลุด ร่างกระโจนกินเครื่องในควายกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงรุมฆ่าหมอคำรณ แต่ก่อนตายเขาหัวเราะว่า คนในหมู่บ้านนี่แหละ เลือดเดียวกับกู ปอบสืบสายเลือดเข้าสู่ร่างใดก็ได้ที่มีเชื้อสายหมอผี และจะตื่นขึ้นเมื่อมีความแค้น ก้องเริ่มสงสัยว่าคนที่ตายไปสามรายอาจไม่ใช่บังเอิญ ทีมงานขอตรวจจุดที่พบศพล่าสุด เมื่อไปถึงไร่มันสำปะหลัง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ศพถูกวางเหมือนถูกจัดฉาก เครื่องในหายไปทั้งหมด รอยกัดเหมือนฟันซี่เล็กจำนวนมาก ไม่ใช่สัตว์ตัวเดียว กลางไร่มีเสียงลมหายใจแผ่วเหมือนมีอะไรเฝ้าดู และกล้องจับเงาสีเทาคลานเร็วผิดมนุษย์หายไปในดิน อิงเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างตามเธออยู่ คืนนั้นอิงฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวตัวซีด ตาแดงคล้ำ เอื้อมมือมาจับท้องของเธอแล้วกระซิบว่า เลือดเดียวกัน พอตื่นขึ้นมา ท้องมีรอยนิ้วห้ารอยเป็นรอยช้ำสีดำ และอิงเริ่มได้ยินเสียงกระซิบทั้งวัน ก้องกับภูมิเห็นอิงเปลี่ยนไป พูดคนเดียว ฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน และบนกระจกเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังอิง ทั้งที่ในห้องไม่มีใครเลย หมอผีประจำหมู่บ้านชื่อหมอปู่เพ็งทำพิธีเรียกขวัญให้ ระหว่างพิธี ลมแรงขึ้น ไฟตะเกียงดับ เสียงในความมืดกระซิบว่า แกเรียกกูมาทำไม หมอปู่เพ็งตะโกน ออกไป นี่ไม่ใช่ร่างของมึง ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างกรามแหลม ผิวเหี่ยวย่น ตัวผอม คลานออกมาจากใต้ถุนบ้าน ร่างปอบปรากฏเป็นครั้งแรก มันวิ่งวนรอบบ้านเร็วราวสัตว์ป่า และจู่ๆก็กระโจนใส่อิง หมอปู่เพ็งใช้ด้ายผูกคาดคาถาไว้ได้ทัน แต่กล่าวว่า ปอบมันเลือกอิงแล้ว ทำไม คืนที่เดือนหายไป ปอบจะออกล่าได้เต็มกำลัง ชาวบ้านกรีดร้อง วัวควายถูกควักไส้ หลายบ้านถูกทำลายประตู และมีคนหายอีกหนึ่งราย ทีมงานตัดสินใจติดกล้องอินฟราเรด ภาพที่เห็นคือเงาสามเงาคลานบนพื้น เหมือนมีปอบมากกว่าหนึ่งตน อิงเริ่มหมดแรง กินข้าวไม่ได้ แต่กลับจ้องคอของก้องแล้วถามว่า เลือดอร่อยไหม ก้องเริ่มกลัวว่าอิงไม่ใช่อิงอีกต่อไป หมอปู่เพ็งเผยความจริง อิงมีเชื้อสายหมอผีรุ่นเดียวกับหมอคำรณ เธอคือร่างที่ปอบต้องการกลับมาสิงอย่างสมบูรณ์ ก้องช็อก แต่ภูมิเสนอให้ทำพิธีผูกตาย เพื่อผนึกปอบในร่างอิง แต่ถ้าพลาดอิงจะตายทันที ขณะเตรียมพิธีมีเสียงคลานอยู่บนหลังคา อิงชักกระตุก แล้วตาแดงทั้งสองข้าง เธอพูดด้วยเสียงซ้อนสองชั้นว่า พวกมึงหนีไม่พ้น พิธีถูกจัดที่ลานวัดร้าง วงเทียน เกลือ ด้ายผูกข้อมือ กระดูกควาย และผ้ายันเลือด ตอนกลางพิธี ปอบปรากฏเต็มตัว ร่างขดเหมือนงู กรามแหลมยาวผิดรูป ก้องต้องกดร่างอิงไว้แน่น เธอกรีดร้องเหมือนเสียงสัตว์หลายตัวผสมกัน พิธีเกือบสำเร็จ แต่ปอบอีกสองตนเข้ารุมโจมตีชาวบ้าน ความจริงปรากฏ ปอบไม่ได้มีตัวเดียว แต่เป็นครอบครัวเดียวกัน กลางความวุ่นวาย มีเสียงหัวเราะดังทั่ววัด กูบอกแล้วว่าเลือดกูไม่ตายง่ายๆ ร่างปอบตนใหญ่ที่สุดก้าวออกมาจากเงา มันคือหมอคำรณที่กลับมาในร่างปอบสมบูรณ์ เขาบอกว่าอิงถูกเลือกให้เป็นร่างใหม่ของเขา ส่วนก้อง หมอคำรณจำได้ว่าก้องคือหลานของคนที่เคยล่าหมอผีเมื่อ สามสิบ ปีก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องปอบ แต่เป็นเรื่องล้างแค้นข้ามรุ่น ก้อง อิง และชาวบ้านบางส่วนพยายามหนี แต่หมู่บ้านถูกล้อมด้วยคาถาเลือด ออกไปไม่ได้ ถนนวนกลับมาที่เดิมไม่ว่าจะวิ่งกี่ครั้ง ภูมิเสียชีวิตเพราะช่วยป้องกันปอบ การตายของภูมิกระตุ้นให้อิงได้สติขึ้นชั่วขณะ เธอร้องไห้บอกก้องว่า ถ้าฉันกลายเป็นมันให้ฆ่าฉัน แต่ก้องทำไม่ได้ หมอคำรณและปอบสามตนล้อมก้องและอิงไว้ หมอปู่เพ็งเข้ามาช่วย แต่ถูกปอบกัดจนสาหัส ก่อนตายหมอปู่เพ็งให้ก้อง มีดหมอกับคำสั่งสุดท้าย เลือกจะยื้อชีวิตอิง หรือจะปล่อยให้หมู่บ้านรอด อิงเริ่มถูกปอบยึดร่างจนตาเป็นสีดำสนิท เธอกระซิบว่าฆ่าก่อนที่มันจะควบคุมฉัน ก้องใช้มีดหมอแทงอิง ปอบสลาย หมู่บ้านรอด แต่ก้องเสียเธอไปตลอดกาล และเขาได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายว่า เราจะกลับมา